สวัสดีครับวันนี้พามาชมร้านน้ำอ้อยนะครับ ของไร่วังทองนะครับ น้ำอ้อยคั้นสดๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร่วังทองนะครับแก้วยี่สิบขวดยี่สิบหมู่หนึ่งตำบลแม่ละกาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับ ก็คั้นกันสดๆนะครับ นี่นะฮะสดๆนะครับ นี่ก็เป็น เปลือกอ้อยนะครับ ใช้มีดกีวีขูดออกนะครับ นี่ก็เป็นซากอ้อยนะฮะ หมดความหวานกลายเป็นซากอ้อยนะครับ บริเวณอำเภอเมืองนะครับ พิษณุโลกนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นวิไลพยาบาลพิษณุโลกนะครับ ส่วนร้านไร่อ้อยเอ้ยร้านคั้นน้ำอ้อยก็ อยู่บริเวณหน้าโรงแรมลาพาโลมานะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะครับมาแวะอุดหนุน น้ำอ้อยคั้นสดๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขวดละยี่สิบบาทนะครับขวดยี่สิบแก้วยี่สิบนะครับ สามขวดห้าสิบ สามแก้วห้าสิบนะครับขวดก็จะเป็น ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับสามร้อยห้าสิบซีซีนะครับ น้ำอ้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหวานธรรมชาตินะครับ นี่นะฮะ สามขวดห้าสิบ ใช้แบตเตอรี่นะครับแล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับเพราะว่าบริเวณนี้ไฟไม่มีนะครับ นี่ก็เป็นกระติกใส่น้ำแข็งนะครับสำหรับใส่แก้วนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะครับอุดหนุนนะครับบริเวณหน้าโรงแรมลาพาโลมานะครับตรงข้ามกับ วิไลพยาบาลพิษณุโลกนะครับ ผ่านมาก็จะเห็นเต็นท์สีเหลืองชัดเจนนะครับ ก็มีป้ายบอกชัดเจนนะครับน้ำอ้อยคั้นสดๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไร่วังทองนะครับ